หนึ่ง สอง สาม เย้ สวยงามมากนะคะ โอเค
เปิดหัวคลิปมาก็สาดน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยจ้าทุกคนจ๋า วันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมของโรงงานนะคะ ที่จัดขึ้นให้กับพนักงานได้มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันนะคะ วันสงกรานต์นี้เราจัดกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่พนักงานจะได้หยุดยาวกันจ้า นอกจากนั้นนะคะ ตอนเช้าก็จะมีพวกพี่ๆแม่บ้านนะคะ มาจัดงานเตรียมงานกันก่อนนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ เช้านี้ก็จะมีเบรก แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ก่อนที่จะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในโรงงานของเรานะคะ อ่ะ พนักงานมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะคะ ใส่แบบเสื้อลายดอกสีสันแบบจัดเต็มเลยนะคะ อยากได้กี่สีก็เลือกเอานะคะหญิง ในส่วนของกิจกรรมช่วงเช้านะคะ เจ้านายก็สิมาให้อวยพรพนักงานทุกคนเนาะ แล้วก็จะเป็นการสรงน้ำพระนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวแทนของพนักงานที่แต่งตัวได้โดนใจกรรมการที่สุดนะคะ ก่อนจะได้รับรางวัลกันนั่นนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมให้โยกเข้าจังหวะกันเล็กน้อยนะคะ โดยผู้ที่เป็นกรรมการก็นั่งอยู่ข้างหน้านั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะมอบคล้องพวงมาลัยให้กับผู้ที่ชนะนะคะ ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันแล้วนะคะ สังเกตว่าหลายๆคนก็เห็นงานของเฮายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็แต่งตัวได้สีสัน อู้ ของฉันนี่แสบตากันไปถึงดาวอังคารกันเลยทีเดียวนะคะ รดน้ำพรมน้ำกันเล็กน้อยนะคะ วันสงกรานต์นะคะ เป็นประเพณีเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทย นอกจากนั้นก็ถือเป็นวันรวมญาตินะคะ ที่ต่างคนต่างมีภาระไปทำงานอยู่ที่อื่นนะคะ กลับมาบ้านเฮานะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งเล่นน้ำกันนะคะ เฉลิมฉลองกันนะคะหญิง สมัยตั้งแต่ฉันเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ย ฮอดยามเทศกาลยามใดดีใจถาดเป็นอาทิตย์เป็นเดือนพุ้นเด้หญิงสิได้เล่นน้ำปะแป้งผู้บ่าว แต่สมัยนี้นะ พอถึงวัยที่เราจะต้องพักผ่อนแล้วก็คือไม่อยากจะออกฮอดแดดจ้ะ มันฮ้อนหลาย แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เห็นหลายๆสถานที่นะคะ มีการจัดกิจกรรมวันไหลวันสงกรานต์นะคะ หลายคนก็รับบทเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ในการขายแป้งหรือขายอาหารนะคะ ส่วนฉันก็จะรับบทเป็นผู้นอนอืดเฝ้าอยู่ห้องแล้วกันนะคะ ฮ้อนหลายบ่อยากออกไปข้างนอกจ้า กลับมาที่คลิปของเฮากันต่อนะคะ หลังจากรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะ ก็มาสรงน้ำเล่นน้ำกันเองบัดนี้จ้า สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยจ้าทุกคน